หัววะเนี่ย <laughs> รถ ลงคอกลงคอก <laughs> คุณหลังบิ๊กเบนห้าเนี่ย หัวมันนะ แล้วนั่นโปรแกรมเมทาไอ เมทาคอเมทาเมทา คมาทาฟักเกอร์ บางอย่างมันเป็นเป็นหลักที่เป็นเหตุยัดเข้าไปทำไมเนาะ ชีวิตคนก็ไม่อยู่บางอย่าง มันมีกี่โปรแกรมที่เป็นอยู่ในหลักที่เป็นของเมตาเวิร์ส ทุกอย่างอยู่ในการสื่อสารสื่อสารที่เป็นเนี่ย เราบอกว่าเป็นเป็นผู้อะไร ผู้ตรวจการว่ามึงเป็นไปตรวจการไปเพราะนี่คือส่วนบุคคลอะไรคือบุคคล ทำเฮียอะไรแล้วทีนี้ก็ไปประจานเฮียควาย ประจานหากินกับจานจานอะไร หรือว่าจานที่เป็น หากินกับครูบาอาจารย์อะไรคือ ครูบาอาจารย์คืออะไรที่เป็นความเคารพกับบางอย่างเนาะมันจะพูดไง